ต่อจากนี้ไป ท่านจะได้ชม รายการ สิ่งดีดีที่ผ่านมา โดย ภูผาฟ้าน้ำ
ถ้าผมจะสารภาพตรงๆก็ได้ ข้าวไร่ละหกตันผมไม่เคยทำได้เลย งงไหม สะใจเลยเพราะกูว่าแล้วมึงทำไม่ จริงๆผมไม่เคยทำเองได้เลย ผมแม่ป่านี้ให้ผมก้มลงไปหยอดสิบหลุมกูเป็นลมตายตรงนั้นแล้ว ลูกศิษย์ผมทำได้เจ็ดตันกว่า บางคนสิบตันก็มี คือนาทุกครั้งที่ผมทำเนี่ย ไม่ผมไม่ได้ทำเองเข้าใจไหม ผมให้ลูกศิษย์ทำมารวมกลุ่มกันเอามาว่ากันทำยังไงผมเป็นคนบอกให้ทำอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ทำตามเพราะ การปลูกข้าวเองคือผมให้ผมไปลงมือเอง ตายก่อนนึกออก <laughs> ตายก่อน แต่ให้ลูกศิษย์ทำอย่างที่เราบอก ผมกำกับทุกขั้นตอนเลยผมจะใครๆในหลวงรอเก้าที่ทำโครงการดำริผมทรงกำกับคงดูแลเอาใจใส่และชี้แนะตลอด ผมเองก็ทำแบบนั้นคือบอกลูกศิษย์ให้ทำอย่างนี้ ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาทำ คนที่ได้สิบตันก็มี ไร่ได้สิบตัน ใช่แต่เขาไม่ทำเต็มไร่นะ ก็ทำแค่งานเดียวแล้วมาได้สองตันครึ่ง เข้าใจยัง ก็ทำงานเดียวแต่มันได้สองตันครึ่งในงานเดียว เพราะถ้าเทียบไปไร่ก็สี่คูณใช่ไหมก็บอกไร่ละไร่ละสิบตันไง เอาละทีนี้ปลูก ปลูกข้าวอธิบายยากนะ เอ่อ ที่บ้านผมมีหลักสูตร หลักสูตรปลูกข้าวแปดเดือน เนี่ยตอนนี้เริ่มแล้วปีที่แล้วมีสามสิบกว่าคน ปีนี้คงจะเริ่มมาน่าจะรับประมาณยี่สิบคน เพราะให้ทำคนละไร่ หลักสูตรแปดเดือนนะ สนใจไหมครับมีใครสนใจจะไปอยู่นั่นบ้าง ไปอยู่แปดเดือนกลับบ้านไม่ได้เลยนะ แล้วก็ ข้อ ข้อบังคับข้อที่หนึ่ง ห้ามใช้เงิน ห้ามใช้เงินบาทเดียวก็ห้ามใช้ วงเล็บเงินที่เตรียมไป เงินที่ติดกระเป๋าไปห้ามเอาไปใช้ ถ้าจะใช้คือใช้เงินที่มันงอกเงยจากตัวนั้นได้ ก็อยู่กันแปดเดือนก็อยู่ทั้งผู้หญิงผู้ชายจะมีบ้านแยกกันอยู่ เริ่มตั้งแต่ทำดิน เพราะว่า จะได้ข้าวไร่ละหกตันก็ต้องเตรียมอาหารให้มันหกตันเท่าๆกัน เริ่มตั้งแต่ใบไม้มากวาดหมักจากจุลินทรีย์หน่อยก็ทำให้ตรงนั้นให้เป็นดินที่สมบูรณ์น่ะ เป็นดินที่ดินปลูกที่สมบูรณ์ที่สุดประมาณ สองสาม ตันก็พอไม่ต้องถึงหกตันหรอก ไปใส่ในนา ไถกบ รดลาดอย่างมันมีมันมีบอกหมดทุกอย่าง แต่ข้อที่สำคัญคือข้าวที่ผมปลูกเป็นข้าวที่ เราจะทำปลูกอะไรก็ตามต้องเข้าใจธรรมชาติของมัน ผมสรุปว่าข้าวไม่ใช่พืชน้ำ ข้าวไม่ใช่พืชน้ำ ยังไม่พอ ยังเป็นพืชบกชนิดหนึ่งตระกูลเดียวกับหญ้า แค่ข้อแรกทุกคนตกมาตายหมดแล้ว ข้าวไม่ชอบไม่ใช่พืชน้ำนะ แค่มันทนน้ำได้แค่นั้นเอง แค่มันทนน้ำได้ดีกว่าหญ้าอื่นๆที่ทนน้ำไม่ได้เท่าข้าว แต่ทำไมเราต้องให้ชีวิตเขาทนน่ะ ให้ชีวิตเขากระดีกระดามีความสุขตามธรรมชาติเขาได้ไหมคือไม่เอาน้ำขัง เพราะข้าวไม่ชอบน้ำขัง ใครปลูกข้าวจะรู้ว่าตรงไหนมีน้ำขังข้าวไม่ค่อยแตกกอหรอก สังเกตไหม ข้าวที่แตกกอดีๆอยู่ตรงไหน ตามคันนาเห็นไหมที่น้ำไม่ท่วมอ่ะ ตรงคันนาข้าวแตกกอแตกซะแตกซ้ายเอามีดฟันตัดมันยิ่งแตกออกมาใหญ่เลยทนด้วย กอใหญ่กอโต แค่ข้าวหลุดไปเม็ดสองเม็ดมันกอเบลเลอร์เบล่าเลย เอาละนี่เรามาดูข้าวเนี่ยมันหกตันจริงไหม เจ็ดตันก็มี สิบตันก็มีมีคนก็ทำได้ แต่มาตรฐานญี่ปุ่นคือสามตัน ญี่ปุ่นใครผลิตข้าวไร่หนึ่งไม่ถึงสามตันมาร้องไห้ มันมีเครื่องจักรมีการลงทุนสูงไง ถ้าไม่ถึงสามตันร้องไห้แล้ว ข้าวเม็ดหนึ่งนะ แต่กอได้ ทั่วๆไปมาตรฐานคือสี่สิบต้น ข้าวหนึ่งเมล็ดนะ หยอดลงไปในดินมันแตกกอได้ถึงสี่สิบต้น สี่สิบต้นต้นหนึ่งก็มีรวงหนึ่ง สี่สิบรวง ข้าวกอที่น้ำท่วมมันจะมีต้นที่ไม่มีรวงก็มี กอหนึ่งมีหลายต้นนะถ้าน้ำท่วมขังตลอดเวลาจะมีข้าวอยู่ประมาณสี่ห้าต้นที่ไม่มีรวง เคยเห็นไหมครับใครเคยทำนา จะมีต้นที่เป็นใบขึ้นไปแล้วก็มีใบธงแค่นี้ เป็นต้นที่ไม่มีรวง กอของข้าวเนี่ยเสียสละ เสียสละสี่ห้าต้นในกอหนึ่งเพื่อไม่ให้มีรวง แต่เป็นอากาศลงมา เป็นท่ออากาศลงมาถึงราก เพราะว่าต้นไม้เนี่ยข้าวเนี่ย ในดินถ้าน้ำท่วมขังดินจะขาดอากาศ ข้าวไม่สามารถหาอาหารได้ มีอาหารแต่หาไม่ได้เพราะน้ำมันท่วม เพราะนั้นจะต้องเสียสละตัวเขาเองอ่ะสี่ห้าต้นเนี่ยที่เป็นท่ออากาศลงไปถึงราก เพื่อให้เขาปรุงอาหารได้หาอาหารได้ มันจึงไม่มีรวงอยู่สี่ห้าต้น แต่ถ้าที่น้ำไม่ท่วมขังทุกต้นมีรวงหมดเลย เพราะฉะนั้นเม็ดหนึ่งได้สี่สิบต้น สี่สิบต้นคือสี่สิบรวง ต่อหนึ่งเมล็ดนะ รวงหนึ่งมีกี่เมล็ด ใครทำนาครับ ใครเคยทำนา <laughs> รวงหนึ่งมีกี่เมล็ด หลายคนด่าผมในใจเว้ยใครจะไปนับ จะนับทำแก้วอะไร <laughs> ต้องนับ ถ้าไม่นับจะจะหาวิธีเพิ่มผลิตเพิ่มไม่ได้ จะไม่เข้าใจเขาว่าข้าวมันให้ยังไง ข้าวหนึ่งรวงเฉลี่ยประมาณสองร้อยเมล็ด หนึ่งรวงนะสองร้อยเมล็ด เพราะนั้นเมล็ดหนึ่งที่เราปลูกมันออกมาสี่สิบต้นก็คือสี่สิบรวง รวงหนึ่งสองร้อยเมล็ด กี่เมล็ด แปดพันแล้ว ข้าวให้ผลผลิต เม็ดหนึ่งให้ได้ตั้ง แปดพัน เท่า จึงไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องทำนาปีละสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง เพราะโลภเกินไป โลภมากมัก ลาภหาย คนภาคกลางอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอุทัยธานี ปลูกข้าวปีละครั้งโหอุดมสมบูรณ์ มีอยู่มีกินมีใช้ พอถูกนายทุนกระตุ้นให้ ปลูกข้าวปีละสองครั้งมันสร้างโรงสีอะไรไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมซื้อ คนภาคกลางก็ปลูกข้าวปีละสองครั้งเริ่มเป็นหนี้ นายทุนบอกปลูกสามครั้งเลย พอสามครั้งเสียที่ ปีละสี่ครั้งเอาทุนคืนชาวนาฮึกโหมทำปีละสี่ครั้งเช่าที่ที่ตัวเองเคยเป็นเจ้าของทำเป็นอย่างนั้น ปีละครั้งอยู่ดีกินดีปีละสองครั้งเป็นหนี้ปีละสามครั้งเสียที่ปีละสี่ครั้งเช่าที่ตัวเองทำเป็นอย่างนี้ โลภตัวเดียวโลภะ เท่านั้นนะที่มันทำให้ปนป่วนกันอยู่ทุกวันนี้นะ และลงเราหลงไปกับกระแส แบบนี้มากเกินไป เอาละเม็ดหนึ่งมันมี แปดพัน เม็ดใช่ไหม แล้วกิโลนึงมีกี่เม็ด เอาละวะทีนี้เริ่ม <laughs> นับนะเราต้องนับถ้าไม่นับเราเพิ่มผลผลิตไม่ได้ ถ้าไม่งั้นจะรู้เลยว่าเราจะปลูกยังไงแบบไหนให้มันมีผลผลิตเยอะๆก็เราไม่เคยนับไม่เคยรู้มันจะมันก็เพิ่มไม่ได้ ใช่ไหม กิโลนึงมีประมาณสามหมื่นเมล็ด หนึ่งกิโลนะสามหมื่นเมล็ด แล้วเราก็อย่าไปโง่นับทั้งกิโลสิ เอาข้าวเปลือกมาชั่งให้ได้ขีดหนึ่ง แล้วก็นับขีดเดียวได้ไหม เพราะขีดหนึ่งมันมีกี่เม็ดก็คูณสิบเข้าไปก็ได้กิโลนึงแล้วอ่ะ ไม่ได้บอกให้โง่นับทั้งกิโล อ่ะ เอาละทีนี้เวลาปลูกของผมปลูกข้าวเนี่ยเป็นเม็ด ผมนิยมใช้หยอด ถ้าเป็นนาที่ฝนฝนไม่ดีน้ำไม่ดี ปั่นแห้งแล้วหยอด หยอดด้วยเมล็ดนะ เมล็ดเนี่ยผมจะใช้แช่น้ำส้มควันไม้สักคืนหนึ่ง แล้วก็เอาขึ้นมาบ่มไว้สักคืนหนึ่ง ให้มันหัวมันขาวๆก่อน ให้รู้ว่ามันงอกแน่ ไอ้ที่มันไม่งอกคัดออก แล้วผมหยดเป็นจุ่มอย่างเงี้ย ห้าห้าเม็ดนะ กอหนึ่งมีห้าเม็ด ห่างกันประมาณเนี้ย นึกออกไหมสมมติกอหนึ่งเม็ดเดียวของผมไม่ไม่ใช่จิ้มเม็ดเดียวนะ ทีละเม็ด หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดแต่ละเมล็ดห่างกันประมาณสามสี่นิ้วฟุตเนี่ย กอมันจะออกมาอย่างนี้เลย ทุกๆห้าสิบเซนทำแบบเดียวกัน ผมจะขึงเชือกแล้วเอาเชือกปมแดงเชือกฟางมัดเป็นปมไว้ห่างกันห้าสิบเซนนะ ห้าสิบเซนห้าสิบเซนเป็นแถวเลยแล้วผมก็หยอดตรงจุดตัดอะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเมล็ด ถ้าปีไหนน้ำดีผมตกกล้าและดำ แต่ดำทีละต้น หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้น กอนี้ให้มีห้าต้น ถ้าดำด้วยเมล็ดได้หยอดด้วยเมล็ดให้มีห้าเมล็ดอยู่ห่างกันสามนิ้ว เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็ตรงกลางอีกเม็ดหนึ่ง มองเห็นภาพไหม
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้น
เห็นภาพนะ
อาจารย์ อาจจะให้ดูภาพก็ได้เรามีคลิป
อ๋อมีคลิป
อาจารย์พักเสียงหน่อยก็ได้ จะมีคลิปประมาณแปดนาทีวิธีที่จะปลูก
ได้ได้ ระหว่างต้นห้าสิบเซน กลุ่มกลุ่มกอมันนะห้าเม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า และอีกห้าสิบเซนทำแบบเดียวกันไปเรื่อยๆระหว่างแถวด้วยห้าสิบเซน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ห่างกันห้าสิบเซนเหตุผลรากข้าวยาวยี่สิบเซน รากข้าวแผ่ข้างออกยี่สิบเซน เพราะนั้นถ้าเรา ดำห่างกันสี่สิบเซนรากข้าวชนกันพอดี ก็ได้ ห้าสิบเซนรากข้าวไม่ชนกันอาหารก็ไม่ถูกแย่งนึกออกไหม ถ้าเราหว่านเนี่ยเม็ดข้าวทุกตารางนิ้วมีเม็ดข้าวแล้วรากมันยี่สิบเซนจะไปมุดหัวกันตรงไหน มันก็จุ่มอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็แย่งอาหารกันทุกต้นแย่งอาหารกันหมดเลยเพราะ ห่างกันนิ้วเดียว แล้วเมื่อต้นไม่ดีรวงมันจะดีได้ไง เม็ดลีบมันก็เยอะเพราะอาหารไม่สมบูรณ์ และอาหารให้มันน้อย อาหารให้ไม่มากพอ เอาละสมมติกอหนึ่ง มีห้าเม็ด ห้าเม็ดเม็ดหนึ่งแตกได้สี่สิบต้น เท่ากับกอนึงมีกี่ต้น สองร้อยต้น สองร้อยต้นคือสองร้อยรวง สองร้อยรวงรวงหนึ่งมีสองร้อยเมล็ด สองร้อยคูณสองร้อยก็ สี่หมื่นเมล็ด กิโลหนึ่งมีสามหมื่นเอง เพราะฉะนั้นกอเดียวกิโลหนึ่งกับสามขีด หนึ่งกอมีกิโลหนึ่งกับสามขีด ตามทันนะ ทุกห้าสิบเซนมีหนึ่งกอหนึ่งกอ ตารางเมตรหนึ่งได้สี่กอ หนึ่งตารางเมตรกว้างเมตรยาวเมตร ได้สี่กอ ไร่หนึ่งมีกี่ตารางเมตร พันหกร้อยตารางเมตร ไร่หนึ่งมีสี่ร้อยตารางวา เท่ากับพันหกร้อยตารางเมตร พันหกร้อยตารางเมตรตารางเมตรหนึ่งปลูกได้สี่กอ เพราะนั้นหนึ่งไร่มีกี่กอ หนึ่งตารางเมตรปลูกได้สี่กอ พันหกร้อยตารางเมตรคือหนึ่งไร่ปลูกได้กี่กอ หกพันสี่ร้อยกอ และกอหนึ่งกิโลสามขีด คูณด้วยหกพันสี่ร้อยเข้าไปก็เจ็ดตันกว่า จริงไหม ให้มองความเป็นไปได้ก่อน ถ้าเรามองเห็นความเป็นไปได้แบบนี้เรานับว่าเข้ารวงหนึ่งมีสองร้อยนะ กอหนึ่งมีสองร้อยรวงนะ กอละกิโลสามขีดนะเพราะนั้นไร่หนึ่งหกพันสี่ร้อยกอเนี่ย มันจะได้หกตันขึ้นแน่ๆ รู้ก่อนว่าเป้าหมายเป็นอย่างนี้แล้วเราค่อยๆทำทีละกอทีละกอ หลังจากทำไปเสร็จแล้วไร่หนึ่งใช้เวลาประมาณ สามวันต่อคนนะ ถึงจะดำเสร็จ ต่อหนึ่งไร่ ใช้เวลาประมาณสามวัน
ที่อาจารย์บอกว่า ทำไม่ได้หรอกไร่ละหกตันเคยทำเนี่ยไม่คือทำไม่ได้คือคือมันมากกว่าหกตันนั่นแหละ
เออ
คือมันไม่ได้
ไม่คือคือผม ถ้าทำได้คือหมายว่าตัวผมเองไม่ได้ทำ ผมสอนให้เขาทำผมไปยืนกำกับให้มึงทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ให้กูไปก้มก้มเงยเงยกูจะเป็นลมตั้งแต่สิบกอแรกแล้ว <laughs> คือคำว่า คำว่ามันได้หกตันนะหมายความว่า เอ่อ เขาทำกันได้คือผมและทีมงานทำได้ แต่ไม่ใช่ผมคนเดียว เพราะผมคนเดียวผมสิบกอผมก็จะเป็นลมหัวทิ่มคากอที่สิบนั่นแหละ เตรียมดินเหมือนกันเตรียมดินก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาทำ คือทุกอย่างคือผมเหมือนผมเป็นครูผมรู้ทำยังไงคือผมทำมาก่อนคือผมทำแค่ทดลอง ทดลองเตรียมดินผมก็ทำดินแบบนี้ ผมเอาถุงดำมาใส่ข้าว ตั้งแต่เอาน้ำขังกับไม่ขังอะไรเดียวกันผมทดลองใน ในถุงดำ ประมาณห้าหกถุงมาก่อน ทำอันนี้ไม่ดีนี่ไม่ดีนี่ไม่ดี ข้าว หนึ่งเม็ดในรูเดียว กับรูนั้นมีห้าเม็ด รูละเม็ดดีกว่า รูเดียวนั้นมีห้าเม็ดเนี่ย มันแตกกอนิดเดียวนอกนั้นมันไม่มีที่จะ พื้นที่ในการแตกกอเลย พอพอตามตามทันนะ อ่าพอถ้ารูเดียวจุ่มเดียวมีห้าเม็ดสิบเม็ดมัน ยิ่งเสียหายเพราะมันเบียดกันขึ้นมา <laughs> มันไม่ดี ต้องห่างกันสักสามนิ้ว แล้วก็ แช่ไว้แล้วเกิดเอาน้ำแช่ตลอดเวลาไม่ไม่ไม่เอาน้ำออกเลยข้าวก็ไม่แตกกออีก เออให้มัน รดเหมือนรดผักอ่ะ ให้น้ำดินชุ่มชื้นเหมือนรดผัก ข้าวแตกกอดี
คิดว่าตอนนี้คนอยากจะปลูกแล้วล่ะแต่นี้เพื่อให้มั่นใจก็ดูภาพอีกทีหนึ่งมีคลิปคลิปประมาณแปดนาทีนะ
และ ได้
เดี๋ยวเราดูภาพอาจารย์อธิบายนำคิดว่าเข้าใจแล้วแต่ดูภาพอีกทีให้มันชัดแล้วก็รีบกลับบ้านกลับไปทำเลยนะ ไม่มีธุรกิจอะไรที่ ลงทุนลงทุน ได้ถึงมากกว่าได้ได้ได้กำไรถึง แปดพัน เท่าอ่ะปลูกข้าวเมล็ดเมล็ดเดียวใช่ไหมมัน ข้าวมันออกถึง แปดพัน เม็ด
อ่าแปดพันเมตร
จากเมล็ดเดียวเนี่ยมันแตกเป็น แปดพัน เม็ด งั้นจะมีธุรกิจอะไรที่ว่ามันได้ถึง แปดพัน เท่าตัว
ได้
นะมีข้าวอย่างเดียวที่โอ้โหให้ผลผลิตเรียกว่ามากถึง แปดพัน เท่าเนี่ย
อ่า
เราลองดูภาพนะเดี๋ยวลองฉายภาพที่อาจารย์
ได้
ให้ทีมงานได้ทำดูเพื่อจะได้รีบกันไปปลูกอย่างน้อยปลูกแค่งานเดียวก็ได้หนึ่งงานสองตันครึ่ง นะ
อ่า
ปลูกงานเดียวได้สองตันครึ่งอาจารย์ อ่า
สวัสดีจ้า วัตถุโกรโชปลูกจริง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงกระบวนการปลูกข้าวกันแล้วจ้า ถ้าอย่างนั้นจะช้าอยู่ใหญ่ เรามีพร้อมทุกอย่าง ตั้งแต่วัตถุดิบเสริมทั้งหลาย น้ำส้มควันไม้ จุลินทรีย์หน่อกล้วย ยูเรียน้ำชีวภาพ น้ำหมักมูลค้างคาว ดินก็พร้อม ระบบน้ำก็วางเรียบร้อยแล้ว งั้นเราตามด็อกเตอร์เกริกไปโลด
ขั้นตอนการปลูกข้าว ของเราทำหลายลักษณะด้วยกันนะ มันอยู่ที่บริบทของพื้นพื้นที่ด้วย บางปีฟ้าฝนดีเราไม่สามารถจะทำนาหยอดได้ เพราะน้ำมันมาเร็ว ในการทำนาของผมมันจะมีหลังจากที่เราเตรียมดินไว้หนึ่งแปลงแล้วเรียบร้อยจากนั้นถ้าเราหยอด หนึ่งนาหยอดด้วยมือ หมายความว่า ดินนั้นแห้ง
แล้วการทำนาแบบหยอดของอาจารย์เนี่ยเราจะต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ยังไงบ้างครับเพราะเมล็ดพันธุ์ถือเป็นหัวใจสำคัญมากในการทำนา
เราเอาข้าวแช่น้ำใส่น้ำส้มควันไม้สักประมาณหนึ่งต่อห้าสิบแช่ไว้เพราะว่าในน้ำส้มควันไม้มันมีสารจิบเบอรินสูงมากเป็นน้ำยาเร่งรากชั้นหนึ่ง จากนั้นกลิ่นของน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันจะช่วยป้องกัน ไม่ให้แมลง ไม่ให้มด ไม่ให้ปลวกไม่ให้หนูเนี่ยมากินเมล็ดของเรา หลังจากแช่เสร็จแล้วบ่มไว้ สองเปอร์เซ็นต์ มันจะเริ่มมีหัวแตกออกมา
แล้วเมล็ดพันธุ์ที่เราแช่น้ำส้มควันไม้ไว้หนึ่งคืนบ่มไว้สองวันเนี่ยสามารถนำไปหยอดได้หรือเปล่าแล้วการหยอดของอาจารย์เนี่ยหยอดยังไงครับเรื่องหยอดข้าวเนี่ยผมไม่ถนัดจริงๆแต่ถ้าให้หยอดผู้หญิงเนี่ยโอ้ยไม่ต้องสอนละครับมันเป็นเองเย้ยเรื่องจริงจะมาพูดทำไมเนี่ยอาจารย์ว่าเรื่องหยอดต่อเลยดีกว่าครับผม
หลังจากที่เราตีเทือกเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเมล็ด ไปหยอด โดยการขึงเชือก ห่างกันห้าสิบเซนห้าสิบเซนเป็นเชือกเส้นตรงไว้เลย แล้วก็หยอดจุดหนึ่งห้าเมล็ด ห้าเมล็ดนี่หมายถึง พันธุ์ข้าวหอมมะลิ เพราะข้าวหอมมะลิหนึ่งเมล็ดมันจะแตกได้สี่สิบต้นโดยเฉลี่ยก็คือสี่สิบรวง ถ้าเราใส่ห้าเมล็ดมันก็จะได้สองร้อยต้น เพราะนั้นแต่ละเมล็ดเนี่ย จะต้องห่างกันในกลุ่มของมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเราใส่ไปห้าเมล็ดห่างกันสามนิ้วฟุตการหยอดคือจับข้าวมาทีละเมล็ดหยอดลงไป หยอดลงไปลึกลงไปแค่เพียงเซนเดียวเพื่อกันไม่ให้นกมันเห็นอันนี้หมายถึงการดินมันแห้งหลังจากที่เราตีเทือกแห้งแล้วเนี่ยเราหยอดไปได้เรื่อยๆ จุดละห้าเมล็ดห้าเมล็ด ห่างกันสามนิ้ว ไปเรื่อยๆไร่หนึ่งเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณวันหนึ่ง สำหรับคนคนเดียวนะ
การที่เรากำหนดจำนวนเมล็ดที่หยอดชัดเจนขนาดนี้ข้าวที่ออกรวงมาจะได้ผลผลิตตามเป้าที่เราวางไว้ไหมครับ
เวลาข้าวมันแตกกอขึ้นมามันจะออกมาเป็น ห้าต้น พอมันแตกกอจริงๆมันจะขยายไปเรื่อยจนถึงสองร้อยต้น ในหนึ่งกลุ่มหนึ่งกอเนี่ยนะ ไร่หนึ่งพันหกพันสี่ร้อยกอหกพันสี่ร้อยกลุ่ม กลุ่มหนึ่ง มีต้นข้าวอยู่ สองร้อยต้นคือสองร้อยรวง รวงหนึ่งมีประมาณสองร้อยเมล็ด เพราะฉะนั้นกลุ่มหนึ่งหรือกอหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี สี่หมื่นเมล็ด กิโลหนึ่งสามหมื่นเมล็ดเท่านั้นเอง เพราะนั้นหนึ่งกลุ่มหรือหนึ่งกอเนี่ย มันจะได้กอละกิโลเศษ กิโลหนึ่งกับสองขีดสามขีด ไปหกพันสี่ร้อยกอก็อย่างน้อยคือ หกพันสี่ร้อย กิโลต่อหนึ่งไร่
คราวนี้ก็กระจ่างแจ้งกันแล้วครับสำหรับการทำนาแบบหยอดในฉบับของดอกเตอร์เกริกสำหรับผมตอนนี้เคลียร์ชัดเจนโอ้สุดยอดอะในเรื่องการหยอดเมล็ดข้าวแล้วเรื่องการดูแลล่ะครับมันต้องพิถีพิถันขนาดไหนครับเนี่ยถึงจะประคับประคองให้หนึ่งไร่ได้ข้าวเกือบเจ็ดตันตันตัน
หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วในเดือนแรกสัปดาห์แรกอาจจะมองไม่เห็นว่าข้าวงอกขึ้นมาแล้วพอสัปดาห์ที่สองจะเริ่มเห็นข้าวงอกขึ้นมา ในช่วงนี้สัปดาห์ที่สองเราจะเริ่มฉีดพ่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยน้ำส้มควันไม้ยูเรียน้ำชีวภาพสามอย่างเนี้ยอย่างละสามสิบซีซีใส่น้ำยี่สิบลิตร แล้วก็ฉีดพ่น เน้นลงดินมันจะถูกใบบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเหตุผลที่จะใช้น้ำส้มควันไม้เพราะว่ามันมันมีกลิ่นไล่แมลง สองมันมีสารจิบเบอเรลลีนและก็สารในเนื้อไม้เนี่ยหลายชนิดเพื่อจะสร้างให้ต้นข้าวแข็งแรงมียูเรียน้ำเข้าไปเพื่อต้องการเร่งใบกับต้นให้แข็งแรงนะจุลินทรีย์หน่อกล้วยใส่ลงไปเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในดินแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตป้องกันเชื้อราเชื้อโรครากเน่าโคนเน่าอะไรต่างๆจุลินทรีย์หน่อกล้วยช่วยได้ดีเดือนแรกเราจะฉีดทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้ง ขยันสามวันครั้งก็ไม่เป็นไรพอเดือนที่สองใบมันแข็งแรงดีแล้วเริ่มแตกกอแล้วอาจจะใส่ยูเรียน้ำชีวภาพนิดหน่อยประมาณสักสิบซีซีหรือไม่ใส่เลยก็ได้ทุกสัปดาห์หรือทุกสามวันแล้วก็จะฉีด สามตัวเนี้ยเข้าไปน้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์หน่อกล้วยซึ่งขาดไม่ได้ แล้วก็น้ำหมักมูลค้างคาวซึ่งมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสูงพอเดือนที่สามข้าวจะเริ่มออกรวง เริ่มตั้งท้องแล้วออกรวง ช่วงนี้แหละ เราก็จะเพิ่มตัวที่สี่เข้าไป หนึ่งน้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์หน่อกล้วยน้ำหมักมูลค้างคาวหรือมูลมูลสัตว์ต่างๆ และอันที่สี่ก็คือฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่มันจะเร่งการออกรวงและให้เม็ดเมล็ดมันเต็มไม่ให้มีเมล็ดลีบ สี่อย่างนี้แล้วก็ฉีดในเดือนที่สามและสี่ ฉีดทุกสามวันหรือทุกสัปดาห์ อันนี้คือการดูแลรักษาในการให้อาหาร ตามตามช่วงฤดูของมัน
ไม่เพียงแต่การดูแลเอาใจใส่ในเรื่องปุ๋ยเท่านั้นแต่ต้องเอาใจใส่ในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องวัชพืชครับในพื้นที่หนึ่งไร่เราสามารถเดินถอนหญ้าเองได้โดยไม่ต้องจ้างดอกเตอร์เกริกบอกว่าชาวนาจะต้องเอาใจใส่พิถีพิถันกันตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือนสุดท้ายนะครับนี่แหละครับเรียกว่าทำนาแบบใส่ใจ
ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมันแล้วมันเติบโตยังไงมันใช้ยังไงมันต้องการ ช่องว่างเท่าไหร่ในการขยายแตกกอเนี่ย เราเข้าใจเขา ดูแลเอาใจใส่เขาเขาก็ให้ผลผลิตที่ดีกับเรา เหมือนกับเราจะ อยากได้อะไรจากใครเราก็ให้เขาก่อนให้เขาเยอะๆเดี๋ยวเขาตอบมาเองเยอะกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นเราอยากได้ข้าวดีๆแล้วก็ต้องดูแลเขาดีๆให้อาหารเขาเยอะๆเอาใจใส่เขามากๆพืชเขาก็ตอบแทนเรามาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของ การทำนา ซึ่ง บางทีฟังดูเหมือนอาจจะเข้าใจยากแต่เราต้องลองทำดูเองลองใช้เวลากับมันอย่าลืมว่า เกษตรกรที่อาชีพทำนานะเราเป็นอาชีพ ถ้าเราซื่อสัตย์ในอาชีพอยู่กับอาชีพ อาชีพนั้นก็จะเจริญ
สาธุ รู้วิธีการกันขนาดนี้แล้ว ก็อย่ามัวแต่รอช้าอยู่ ออกไปเตรียมตัว เตรียมแรง เตรียมรวยกันเลยจ้า ครั้งหน้ามาพบกับเคล็ดลับที่เต็มใจบอกต่อ วิธีเจ๋งๆ กลเม็ดเด็ดพรายในการทำเกษตรกรรม ให้ได้เนื้อให้ได้หนังกับวัตถุโกรโชว์ปลูกจริง
คลิปนี้เป็นฟรีแลนซ์เอามาถ่ายทำผมสัมภาษณ์ผมแล้วก็ไปถ่ายนาคนอื่น เพื่อไปเสนอสวทช อันนี้ต้องบอกล่วงหน้าเลยว่า ไม่ผมไม่เป็นคนทำคลิปนี้เป็นคณะฟรีแลนซ์ชุดหนึ่ง มาถ่ายทำจริงๆตอนที่เห็นทีมงานเราหยอด กับเทปน้ำพุ่งที่เป็นสีดำๆอ่ะ คือผมหยอดแล้วผมจะใช้รดน้ำแบบนั้น ไม่ไม่ให้เอาน้ำเข้าออกแต่ใช้เทปน้ำพุ่งลด มีความจริงอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของ เป็นของ เป็นของไม่แท้ <laughs> อันนี้บอกก่อนเพราะต้นฉบับผมไม่เคยทำคลิปเองเลยแม้แต่คลิปเดียว มีแต่คนมาถ่ายทำคลิปและที่ไปออกอากาศทั้งหลายก็ส่วนใหญ่คน คนมาถ่ายทำอันนี้มี สาระสำคัญจริงๆคือเรื่องของการเตรียมดิน ดินที่เราต้องเตรียมคือดินพวกใบไม้ใบหญ้าเศษหญ้าต่างๆเอามาหมัก สักประมาณ สองสาม ตันสี่ตันยิ่งเยอะยิ่งดีแล้วก็ไปเทลงนาและไถกบไว้เดือนหนึ่ง ในหนึ่งเดือนให้ ให้ดินที่สมบูรณ์กับดินเก่ารวมทั้งหญ้าเก่า <coughs> เม็ดหญ้าเดิมเม็ดข้าวเดิมที่มีอยู่ในนาถูกย่อยสลายทั้งเดือนหนึ่งก่อน แล้วเวลาจะปลูกจริงก็เอาโรตารี่ปั่นให้เรียบแล้วก็หยอดเมล็ดโดยการขึงเชือกหยอดหรือไม่ก็ดำทีละต้นแต่ดำกอละห้าต้น ถ้าเม็ดก็ทีละเม็ดแต่กอนึงมีห้าเม็ด เป็นจุดๆไปไม่ถูกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้นะ
หากหัดศรัทธาศีลพอ ฝึกจาคะต่อก่อปัญญาพุทธัง ตัดกิเลสมูลสูญยังไต่ตามสังโยชน์โคตรพ้นโลกใหม่